คอมเมนต์นะครับเคยเม้นเข้ามาในเรื่องของการใช้สว่านมือในการบดวาล์วนะครับโดยการใช้สว่านบดนั้นนะครับเราก็จะใช้ สายยางสวมกับแป๊บเหล็กหรือท่อเหล็กหรือน็อตอะไรก็ได้เอามาสวมเข้ากับปลายตรงนี้นะครับสวมเข้าไปกับปลายแล้วก็ใช้สว่านปั่น นะครับเขาบอกมาว่าการใช้สว่านในการปั่นบดวาล์วนั้นจะทำให้ บูชขาวาล์วมันสึกหรอมันหลวมว่างั้นนะครับนั่นก็คือนะครับคอมเมนต์ที่เขาเม้นเข้ามาทีนี้ ผมจะให้ดูนะอันนี้เป็นวาล์วเดิมนะวาล์วเดิมเราไม่ได้เปลี่ยนนะเพราะว่าเขาเพิ่งทำเครื่องมาให้เราดูจากสีนะ อ่าให้เราดูจากสีนะครับมันก็จะมีร่องรอยของการสึกหรออยู่พอสมควรไอ้ตรงไหนที่ขาวๆอ่ะที่เงาเงาอ่ะมันก็จะมีอ่าในเรื่องของ อ่าการสึกหรอตามอายุการใช้งานนะครับเพราะว่ารถคันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเขาเพิ่งทำเครื่องมาแล้วกรองน้ำมันเครื่องตันรูออยเจ็ตตันเครื่องมันก็เลยอ่าพังนะอ่าทีนี้นะครับวาล์วไอเสียเนี่ยเราเปลี่ยนใหม่เลยเพราะว่า ของเดิมเขาไม่ได้เปลี่ยนมาเราเปลี่ยนใหม่เลยนะเราดูจากสีเราดูจากสีนะครับอ่าให้ดูเลย อันนี้เราใช้สว่านปั่นนะครับสีมันก็ยังเป็นสีดำอยู่ตามปกติดีนี่ดีๆนี่แหละนะครับถ้าหากว่าเราใช้สว่านบดแล้วนะถ้าเราใช้สว่านบดแล้ว อ่าถ้า สีตรงนี้เปลี่ยนเนี่ยสีของแกนขาวาล์วเปลี่ยนนั่นหมายความว่าขาวาล์วมันสึกบูชวาล์วมันก็ต้องสึกตามถูกต้องไหมอันนี้เราได้ทำการบดแล้วนะครับดูจากรอยดูจากรอยการบดวาล์วได้เลยเห็นไหม อ่ารอยจากการบดวาล์ว เห็นยังอยู่ที่ใบวาล์วเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงปลายนิ้วโป้งเนี่ยเห็นไหมมันจะมีรอยอ่าที่เราทำการบดวาล์วอยู่นะครับทุกท่านนะอ่า ถ้าเราบดวาล์วนะครับอ่าดูดีๆนะ ถ้าเราบดวาล์วให้ได้ รอยขนาดนี้รอยเนี่ยรอยขนาดเนี้ย นะครับอ่าซูมให้ดูเลย นะครับถ้าเราบดวาล์วให้ได้เป็นรอยขนาดนี้นะครับอยู่ตรงกลาง ขนาดนี้นะครับทุกท่านนั่นหมายความว่าเราก็ต้องบดวาล์วนานพอสมควรนะครับอ่า นะครับ เห็นไหม ดูกันไหมเอ่ยตรงไหนที่เป็นร่องรอยของการบดวาล์วนะครับอ่านะครับอ่าดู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 ดีๆนะครับ อ่าดูดีๆนะเห็นไหม เห็นยังอ่านะครับ นั่นหมายความว่าการบดวาล์วของเราเนี่ยเราก็ต้องบดนานพอสมควรวาล์วมันถึงจะลงไปขนาดนี้นะครับทีนี้ ในขณะที่เราบดวาล์วเนี่ยขาวาล์วมันก็ไม่ได้สึกเห็นไหมขาวาล์วมันก็ไม่ได้สึกสีมันก็เป็นสีดำที่เขาเคลือบมาตามปกติดีๆนี่แหละนั่นหมายความว่าการใช้สว่านในการบดนั้นนะครับมันไม่ได้ทำให้ ขาวาล์วมันสึกมันไม่ได้ทำให้บูชขาวาล์วมันสึกนะครับเพราะว่าในขั้นตอนของการบดวาล์วโดยการใช้สว่านนะครับหรือว่าจะบดด้วยวิธีใดก็แล้วแต่แล้วแต่ท่านนะเขาให้ใช้น้ำมันชโลมชโลมก่อนค่อยทำการบดนะครับทีนี้ เทคนิคในขั้นตอนของการบดวาล์วนะครับเราจะบด อันนี้วาล์วตัวนี้ใช้เวลาบดอยู่ประมาณนาทีครึ่งนะครับใช้คำว่านาทีครึ่งทุกๆฟังดีๆนะทุกๆสามสิบวิเราจะหยุดพักอ่าสมมุติว่าเราบดไอเสียอยู่สามสิบวิอ่า เรารู้แล้วว่ามันจะร้อนสามสิบวิเรารู้แล้วว่ามันจะร้อนเราหยุดอ่าเราหยุดแล้วเราไปบดไอดีสามสิบวิอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราก็กลับมาบดไอเสีย อ่าสามสิบวิกลับไปบดไอดีสามสิบวิแบบนี้นะครับสลับกันไปสลับกันมาเราไม่ได้บดต่อเนื่องนะครับสำหรับท่านที่บอกว่าเอาสว่านบดแล้วขาวาล์วมันจะสึกหรอนะครับสำหรับท่านที่บดแล้วว่าอ่าขาวาล์วมันจะสึกหรอนั้นนะครับมันก็ ขึ้นอยู่กับฝีมือและก็เทคนิคของตัวท่านก็แล้วกันนะครับก็ไปพิจารณาเอานะครับว่าใครจะบดแบบไหนก็แล้วแต่เราไม่ได้บังคับท่านใครจะเคาะก็เคาะไปนะครับก็เราตอบคอมเมนต์เฉยๆนะครับเล่าให้ฟังเฉยๆว่าเออเทคนิคการบดของเราเราบดแบบนี้นะครับบดแล้วมันได้แบบนี้ผลออกมาเป็นอย่างนี้นะครับทุกท่านมันไม่ได้ทำให้ชิ้นส่วนเครื่องยนต์ของเราเสียหายแต่อย่างใดนะครับอ่าคนเราบางทีก็ดีแต่พูดคนเราบางทีทำอะไรไม่เป็นไปจำเข้ามาแต่ก็ดันมาพูดนะครับถ้าขาวาล์วมันสึกมันก็จะเป็นสีขาวเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะและถ้าขาวาล์วมันสึกนะครับอ่ามันก็จะ มีระยะคอนมีระยะโยกหลวมฟรีนะครับเนี่ยเนี่ยตรงนี้มันมันไอเสียเนี่ยมันจะมีระยะฟรีอยู่นิดนึงนะครับไอเสียเนี่ยมันจะมีระยะฟรีอยู่นิดนึง อ่าตาม step ของเขาอยู่แล้วเพราะว่า วาล์วไอเสียมันอยู่กับความร้อนเขาจะทำให้มันหลวมสักนิดนึงนะครับทุกท่านนะมันก็ไม่ได้สึกหรอเสียหายแต่อย่างใดนะครับมันก็เป็นปกติของมันนะครับถ้าวาล์วถ้าขาวาล์วมันหลวมจริงๆบดยังไงก็บดไม่อยู่หรอกท่านเอ้ยนะครับไอดีนี่แน่นเปี้ยเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับเนี่ย นะ ถ้ามันโยกได้เป็นมิลน่ะโอ้ยอันนั้นเรียกว่าสึกนะครับทุกท่าน เอาละในคลิปนี้ก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ